หลังจากรัสเซียปิดท่อ Nord Stream หยุดส่งก๊าซให้กับยุโรป รัสเซียจับมือกับโอเปกลดกำลังการผลิตน้ำมันดิบลงเพื่อรักษาฐานราคาน้ำมันให้สูงต่อไป รอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มโอเปกพลัสและพันธมิตรที่นำโดยรัสเซียเห็นพ้องปรับลดกำลังการผลิตเพื่อผลักดันราคาน้ำมันหลังจากราคาน้ำมันในระยะหลังขยับลงมาสืบเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวบรรดาผู้ผลิตน้ำมันปรับลดกำลังการผลิต 100,000 บาร์เรลต่อวันหรือคิดเป็นสัดส่วนเพียง 0.1% ของอุปสงค์โลกสำหรับเดือนตุลาคมพวกเขายังเห็นพ้องด้วยว่าซาอุดิอาระเบียแกนนำของโอเปกสามารถเรียกประชุมวาระพิเศษได้ทุกเมื่อหากตลาดยังคงมีความผันผวนการตัดสินใจดังกล่าวมีความจำเป็นเพื่อคงสถานภาพปัจจุบันในขณะที่โอเปกสังเกตเห็นความผันผวนอย่างหนักต่อราคาน้ำมันอเล็กซานเดอร์โนวักรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียกล่าวว่า โอเปก Plus ปรับลดกำลังการผลิตเป็นการสะท้อนถึงความคาดหมายที่ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจโลกจะอ่อนแอลงราคาน้ำมันยังถูกฉุดจากความเป็นไปได้ที่อุปทานน้ำมันดิบอิหร่านจะหวนคืนสู่ตลาดหากว่าเตหะรานสามารถรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ที่ทำไว้กับบรรดามหาอำนาจตะวันตกในปี 2015 คาดหมายว่าอิหร่านจะเพิ่มเติมอุปทานน้ำมันดิบสู่ตลาดโลก 1 ล้านบาร์เรลต่อวันหรือคิดเป็น 1% ของอุปสงค์โลกหากว่าได้รับการผ่อนปรนมาตรการคว่ําบาตรแม้แนวโน้มของข้อตกลงนิวเคลียร์จนถึงวันศุกร์ที่ 2 กันยายนยังคงไม่มีความชัดเจน จิโอวานนี สตาโนโว นักวิเคราะห์จาก UBS มองว่าความเคลื่อนไหวของ OPEC Plus มีสัญญาณจากตลาดส่งมอบจริงบ่งชี้ว่าอุปทานยังคงตึงตัวและหลายรัฐสมาชิกของ OPEC กำลังผลิตน้ำมันในระดับที่ต่ำกว่าเป้าหมายขณะเดียวกันมาตรการคว่ําบาตรรอบใหม่ของตะวันตกก็กำลังคุกคามการส่งออกของรัสเซีย รัสเซียบอกว่าจะหยุดส่งออกน้ำมันป้อนประเทศต่างๆที่สนับสนุนแนวคิดกำหนดเพดานควบคุมราคาพลังงานรัสเซียที่ตะวันตกหวังกำหนดออกมาเพื่อเล่นงานมอสโกตอบโต้กรณีรุกรานยูเครน ด้านเครกเออร์แลมนักวิเคราะห์จากโอวันดากล่าวว่าการส่งมอบก๊าซของรัสเซียในยุโรปนั้นอาจจะมีการปรับลดเพิ่มเติมซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะผลักราคาให้พุ่งสูงขึ้นไปมากกว่านี้เขากล่าวว่าความเคลื่อนไหวปรับลดการผลิตไม่เป็นมิตรใดๆเลยในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตค่าครองชีพ ขณะที่เพจ Around the World รอบโลกสงครามได้โพสต์เนื้อหาไว้อย่างน่าสนใจว่าสหรัฐกำลังโกยเงินของยุโรปในฤดูหนาวสหภาพยุโรปได้ให้คำมั่นที่จะร่วมกันทำสงครามตัวแทนกับรัสเซียในยูเครนแม้ว่าจะต้องเผชิญกับวิกฤตพลังงานที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันและก๊าซก็ตามเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปผู้ที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถลดการพึ่งพาพลังงานจากมอสโกโดยไม่ส่งผลกระทบต่อคนในยุโรปและให้คำมั่นว่าจะทำลายเครื่องจักรสงครามของปูตินโดยไม่คำนึงว่าจะต้องแลกด้วยอะไร แต่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามแผนและยังดูห่างไกลจากการบดขยี้รัสเซีย มอสโกสามารถสร้างรายได้จากการส่งออกพลังงานได้มากเป็นประวัติการณ์โดยใช้ประโยชน์จากความไม่แน่นอนในตลาดและลดการไหลของก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปส่งผลให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างมากทำให้เศรษฐกิจในยุโรปตกต่ำที่แย่ไปกว่านั้นคือฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงความต้องการและต้นทุนถูกตั้งค่าให้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ความไม่สงบทางการเมืองและความไม่พอใจก็ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วทั้งทวีปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากสงครามในยูเครนเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดผู้นำบางคนหวังว่าประชากรของพวกเขาจะยอมรับได้แต่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในสาธารณรัฐเช็กผู้คนกว่า 70,000 คนเดินขบวนในกรุงปรากเพื่อต่อต้านสหภาพยุโรปนาโตวิกฤตด้านพลังงานกับสงครามในยูเครนความไม่พอใจที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งหากผู้นำยุโรปไม่สามารถโน้มน้าวให้คนของตนเองให้เสียสละเพื่อสงครามที่ไม่ใช่ของพวกเขาต่อไปได้อีกนานแค่ไหนในช่วงแรกของสงครามแน่นอนว่าขวัญกำลังใจและการสนับสนุนยูเครนนั้นสูงเนื่องจากการตื่นตระหนกของปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียแต่6เดือนต่อมาเห็นได้ชัดว่าการสนับสนุนดังกล่าวเริ่มกัดกร่อนไปตามกาลเวลาและผู้คนของยุโรปเริ่มเบื่อหน่ายกับมัน วิธีเดียวที่จะลดราคาคือการเพิ่มอุปทานจากที่อื่นแต่นั่นเป็นไปไม่ได้เพราะรัสเซียเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวรายใหญ่ที่สุดรายเดียวในโลกหากต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานอื่นแทนจะต้องลงทุนมูลค่าหลายล้านล้านในโครงการพื้นฐานซึ่งจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่มีทางแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานได้ง่ายๆ มันง่ายที่จะชี้นิ้วไปที่มอสโกแล้วพูดว่าเราจะไปซื้อที่อื่นแต่การทำเช่นนั้นจริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือผู้นำยุโรปยอมสละ Nord Stream 2 ที่น่าจะเป็นทางออกของวิกฤตครั้งนี้ด้วยแรงกดดันที่ยืดเยื้อการบีบบังคับและการกลั่นแกล้งจากสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่กำไรมหาศาลจากวิกฤตครั้งนี้ผ่านการส่งออกก๊าซธรรมชาติของตนกลับปฏิเสธที่จะช่วยเหลือนี่เป็นภาพที่น่าสยดสยองสำหรับยุโรปซึ่งตอนนี้กำลังเผชิญกับความไม่พอใจจากคนในชาติ